สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่าน มื้อนี้ก็ออกอีกครับ ตามเคย มากับทีมงานครับ มากับไอ้นี่ครับ จารย์ปิ๊กครับ จารย์ปิ๊กเบื้องหน้านะเบื้องตาครับ เซียนปิ๊กครับ ครับ
สุดยอดครับสุดยอด
กับป๋าไงครับป๋าไงป๋าเกตครับ ป๋าทักทายนะครับทักทาย FC นะ <laughs> ยกโป้ดิตัวหนึงหวังเอาจักตัว <laughs> นี่ครับฮอนตำมาหอดไม้ครับ บ่ได้มาโดนนะทางไหนครับ เขากำลังถอก เลยพากันวางออกมาครับค้อนใบครับ
จัดไปเลยมื้อนี้
ครับ มื้อนี้ตั้งใจเพิ่นตั้งใจมายังครับได้ครับ เพิ่นสิจัด ผู้ใดแต้มเพิ่นว่าผู้ใดแต้ม
ต่อ
<laughs> ครับมาลุ้นไปนำกันครับ เดี๋ยวไปหาขึ้นนกก่อนครับ ครับ ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับเอาไว้นี่ครับ อาสิแบงแหงครับผมมีต้นไม้จะขึ้นไหมครับ เป็นป่า เป็นผ้ามาไม้ได้บ่ เป็นป่าไปเบิดครับพวกไม้ก็มีต้นใหญ่ๆ ผมเห็นต้นหนึ่งน้อยๆนี่ผมเลย ใส่ครับนี่ครับ นกครับ เล่นแล้วครับ แสดงว่าเป็นเห็นนกป่าแถวนี้นะครับเล่นแล้วครับ มาติดตามกันครับ เล่นแล้วครับ เสียงนกต่อผมครับ มันมีนกป่าสองกุกครับขัน ทางขวามือครับ สองกุก สองกุกเสียง กลางครับ โอ้ นี่ครับเสียงหนึ่งอยู่นี่ครับ มันนกตัว มันนกตัวเสี้ยนปีกบ่เนาะครับเนาะเสียงนี่ ย่านแม่นอยู่ครับจะใส่บ่ไกลกันครับ ย่านมันอยู่ต้นแหงอยู่ครับ เสี้ยนปีกครับ โอ้ครับเสียงนกป่าขันอยู่ครับตอบเลยครับ เอาลุ้นไปนำกันครับ หลังจากบ่ได้มาไม้นี่โดนแล้วครับ ผมก็บ่ได้มาโดนแล้วครับ ผมว่านี่ฝนตกครับแล้วมื้อนี้เลยชวนกันออกมาครับมื้อนี้ค่อนบ่ายครับ ตามไปนำกันครับมาลุ้นไปนำกันครับ เก็บเหรอครับบ่หมานครับมื้อนี้ครับสรุปคลิป บ่คือครับ นกป่าก็บ่ค่อยหาว
พะเนียด พะเนียดลันเป้าคือเก่าล่ะพี่น้อง
ลันเป้า <laughs>
ลันเป้าเลยไหน
บ่ได้ควันลมมากบ่
บ่
ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับบ่หมานครับ เอาไว้คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับ
ลันเป้าวนไหม
คลิปนี้สวัสดีครับ